สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้มาพบกับหมอเซโนคือเก่าอีกแล้ว สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้มาพบกับหมอเซโนคือเก่าอีกแล้วครับมื้อนี้ หมอมาที่อ่า วัดอรุณอีกแล้วนะพี่น้องอันนี้มากับอ่าแฟนนะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับโอ้โห แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับคนเยอะจริงนะวันนี้ โอ้ครับ คนไทยมา เราไม่ได้ตรวจบัตร โอ้พี่น้องคนร้ายครับครับ ชาวต่างชาติรอต่อคิวพี่น้องป้าดครับวันนี้เยอะจริงๆนะ เยอะแต่เที่ยงเลยวันนี้ครับ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ เซโนเก่าอีกแล้วครับ ออกมาที่อ่า วัดอรุณอีกแล้วนะพี่น้องวันนี้มากับ แฟนนะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ โอเคนะท่านผู้ชมเบิ่งครับไปหมอมสิพาเขาไปเบิ่งข้างในครับ บอกเลยว่าวันนี้ นักท่องเที่ยวหลายแห้งครับพี่น้อง วันนี้มาอ้อมมากับแฟนเด้อวันนี้พี่น้องสบายดีพี่น้องนะนะ ไหนมากับ อ่าภรรยาพี่น้อง โอ้นักท่องเที่ยวครับ
พี่น้องคนหลายครับ
ใส่ชุดไทยพี่น้อง เอ่อ บอกเลยมื้อนี้ถึงอากาศสิร้อนส่ำใดพี่น้องแต่ว่านักท่องเที่ยวหลายขนาดครับ เยอะจริงๆนะวันนี้ ไป ไปเราสิพากันไปเบิ่งด้านบนครับ ชาวต่างชาติก็ต่อคิวพี่น้องว่า เยอะจริงๆนะ
โอเค
โอ้โหทุกคนเพิ่นมาแต่งชุดไทยครับวันนี้
เยอะเกลี้ยงเลยวันนี้ครับ
ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ เออพี่น้อง ว้าว สวยจริงๆครับ ไปขึ้นบนหัว ขึ้นบน เออ โอ้โหพี่น้อง คนหลายขนาดนั้นพี่น้อง
อยู่ข้างหลังมันล่มเด้อ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับพี่น้องไปนะ นี่แหละครับความอ่าเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยครับพี่น้อง โอ้โหเพิ่นถ่ายรูปครับ ไปย่างอ้อม โอ้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นถ่ายรูปครับ <laughs> ชาลี สวยงามเลยครับพี่น้องเพิ่นมานะ นี่คือแบบเพิ่นมาถ่ายรูปเลยครับ ไปอ้อมสิพาเดินอ้อมครับ วันนี้เพิ่นตะกี้เมื่อก่อนเพิ่นอาจจะเปิดให้ขึ้นเด้อพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นบ่เปิดให้ขึ้นแล้วครับ นักท่องเที่ยวทุกคน บอกเลยวันนี้นะอากาศร้อนขนาดไหนแต่นักท่องเที่ยวแบบเต็มวัดนะครับ มาแต่งชุดไทยกันเต็มครับ โอ้
Ate, may gusto ka nga.
เยอะอะไรป่านนี้ครับ
我本来还想拿着我的傣族服装来，设计师买的。
ไม่เป็นไร
这滚下去
ไปลงไปบ่ Sorry ออมพาลงด้านล่างครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นมาแต่งชุดไทยกันครับ งามเด้ครับ นี่ทุกคนเพิ่นมาแต่งชุดไทยครับ ไปหาหยังเอา ฮ้อนแท้ อันนี้คือด้านล่างครับพี่น้องออมลงมาแล้วบ่ไหวครับอากาศร้อนแห้ง <laughs> ไปเราจะพาเบิ่งรอบๆองค์พระธาตุเนาะ ไปย่างอ้อมออกเลย ความสวยของวัดไทยนะทุกคน พื้นที่อ่าสะอาดสะอ้างเนาะ และพี่น้องนั่งผ้าเขามาอ้อมมานี่ ไป โอ้โหแต่งชุดไทยกันนะวันนี้ดูทุกคน ชาวต่างชาติมาที่วัดอรุณนี่ก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้องจะสังเกตเห็นว่า ชุดไทยนี่ได้รับความนิยมอะไรพี่น้องเอ้ย ลองสังเกตมั้งครับ ปาดกับ งามเด้ครับ เมืองไทย แห่งการท่องเที่ยวเนาะ ไปหอดสิพาออกปะ ไป นี่คือด้านนอกทุกคน ไปเปิดอุโบสถ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวหลายเหมือนกันครับ อ่ะเจ้าเข้าไปวัดไหว้พระก่อนแล้วค่อยไปถ่ายเอา นี่ครับนักท่องเที่ยวมานี่นะ แต่งชุดไทยกันโอ้โหหลังอะไรกันมากครับเบิ่งครับพี่น้อง ว้า สวยอะไรป่านนี้ทุกคน เอา ว้าวไปออมสิพาเข้าไปเนาะ อ่าร้อนจริงๆนะ โอ้สดงดงามคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวยมากเลยนะ ชาติมาแต่งชุดไทย โอ้โห อืม
ใครก่อนดิ
ป่ะออมสิพาครับไปเบิ่งทางโบสถ์ครับ โอ้โหคนมาแต่งชุดไทยครับ ออกเลยคนหลายเลยครับมันนี้ เนาะ นักท่องเที่ยวเต็มวัดครับ ไป ออมสิเข้าพาไปไหว้พระเนาะ แรกก็ถอดรองเท้าก่อนทุกคน เข้ามา โอ้โหทุกคน วันนี้ต่างชาติเยอะจริงๆนะ ว้าวสวยจริง พี่น้องหลังจากที่บ่อ้อมได้ไหว้พระแล้วบ่อ้อมก็จะได้ออกมาเนาะไปอ้อมจะพาเดินรอบๆครับเบิ่งอ่าเจดีย์ที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอ่าหลั่งไหลกันเข้ามาที่เมืองไทยเนาะบ่แปลกใจครับพี่น้องสถานที่นี้เป็นอ่า ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง แต่สิหาว่าบ่อ้อมอวยพี่น้องอันนี้มันคือเรื่องจริงเบิ่งครับเพิ่นมาถ่ายรูปเนาะ แต่งชุดไทยแต่ช่วงนี้อากาศร้อนแห้งครับ <laughs> แต่ว่าบ่ร้อนส่ำใจนักท่องเที่ยวพี่น้องเลยเพราะว่า เพิ่นตั้งใจมาถ่าย ชุดไทย เป็นที่ระลึกเนาะ เออครับ อ้อมผ้าออกมาด้านนอกครับพี่น้อง โอเคเนาะท่านผู้ชมอ่าคลิปนี้บอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube บอมเซโนครับพี่น้องมื้อนี้ก็มอมภาพเมืองอัปเดตบรรยากาศเนาะ สิ่งสำคัญจะสนับสนุนบอมทั้งช่องทั้งทางใดกะอ่าบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี